สวัสดีนะครับ วันนี้ เราก็มา รีวิวให้ดูนะครับว่าเด็กวัดของคนคนหนึ่งนะครับ ว่าวันหนึ่งเราทำอะไรบ้างนะครับ ก็ยังไงก็ฝาก กดหัวใจกดติดตามให้ด้วยนะครับว่า ชีวิตของการเป็นเด็กวัดนะครับ ว่าวันวันหนึ่ง หนึ่ง ตื่นแล้วขึ้นมาประมาณ ตี 5:30โดยประมาณนะครับ เราว่า ตื่นขึ้นมาเสร็จแล้วเราก็จะมาจัดเตรียมที่ สำหรับ รอพระกลับจากบิณฑบาตนะครับ ที่สำหรับพระฉันอาหารนะครับ แล้วก็ จะเป็นที่ไม่ว่าจะเป็นอาสนะวางอาสนะน้ำ หรือว่า ส่วนต่างๆที่พระจะต้องใช้ฉันอาหารนะครับ แล้วก็ จากนั้นเราก็จะไปกวาดลานวัดกันนะครับ เพื่อรอระหว่างรอ พระฉัน พระกลับจากบิณฑบาตนะครับ เพื่อที่จะจัดอาหาร เสร็จแล้วเราก็จะมาเตรียมอาหารให้หลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสนะครับ วันนี้หน้าที่หนึ่งเช้าหนึ่งนะครับ เราคงไม่ได้ทำแล้วนะครับ เพราะว่า เนื่องจากพระพิรุณกลั่นแกล้งนะครับสำหรับพระบิณฑบาต ก็วันนี้ ฝนก็ตกลงมานะครับ ก็ถามว่าก็หนักพอสมควรนะครับแต่ พระสงฆ์ก็พระคุณเจ้าก็น่าจะออกไปบิณฑบาตอยู่เนาะ เพราะว่าถ้าไม่ได้ออกบิณฑบาตก็จะไม่มีอะไรฉันกันทั้งวัดเนาะ ท่านก็จะเดินต้องเดินตากฝนไปบิณฑบาตกัน นะครับ แต่ ว่าลานวัดเราก็คงไม่ได้กวาดแล้วเราก็จะมาเดินมาปลุกสามเณรกัน เพื่อให้ไปเตรียมตัวทำกิจวัตรประจำวัน ของแต่ละรูปนะครับ วันนี้นะครับเป็นวัน ศุกร์เนาะก็ศุกร์สดใสจริงๆฝนตก บรรยากาศที่วัดนะครับก็จะเป็นอย่างนี้ ฝนก็ตกมาเรื่อยๆ อากาศก็จะเย็นสบายหน่อยๆ หนาวเลยแหละ เดี๋ยวนี้นะครับเราก็จะมาห่มผ้าเณรเนาะ พัดผิด ทุกๆเช้าเนาะหลังจากเตรียมที่ใส่อาหารบิณฑบาตให้พระเสร็จแล้วเราก็จะมา ห่มผ้าให้สามเณรเพื่อรอพระสงฆ์กลับจากบิณฑบาตนะครับ เราก็จะทำอย่างนี้ทุกๆวันเนาะในการ ที่ชีวิตของเด็กวัดคนหนึ่งเนาะ ไหน
จะต่างอวนอะไร
เดี๋ยวไปถือต่อเองคุณนะ สามเณรวัดนี้จะมีตอนแรกก็จะมีทั้งหมดประมาณ9รูปตอนนี้ก็จะเหลือประมาณ6รูป
รูปนี้สอง
พอแล้วกิน จากนั้นนะครับหลังจากห่มผ้าเณรเสร็จแล้วเราก็จะมาจัดกับข้าวเนาะ ตอนนี้เราก็จัดกับข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว สำหรับให้พระคุณเจ้าและสามเณรในวัดนะครับ ฉันภัตตาหารเช้า เดี๋ยวเราก็จะไปจัด ของในส่วนของท่านเจ้าวาดอีก พระคุณเจ้าฉันภัตตาหารเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เราก็จะมาเตรียมของ เพื่อฉันภัตตาหารเพลวันนี้ทางพ่อครัวเขาก็เลี้ยงหอยทอดนะครับ
ไข่
กด นี่นะครับทีมงานแม่ครัวพ่อครัวของวัด อันนี้ก็จะเป็นแม่เจ้าวาดเนาะมาช่วยกันทอด หอยทอดวันนี้เราเลี้ยงพระด้วยหอยทอดครับ
ไม่ใช่คนงานว่าคนรับใช้
ก็เรามาตามต่อนะครับชีวิตตามต่อชีวิตเด็กวัดเนาะหลังจากฉันเพลหลังจากพระฉันเพลเสร็จเรียบร้อยก็ไม่มีอะไรว่างๆในแต่ละวันนะครับก็ไม่มีอะไรถ้าไม่มี ได้ออกไปธุระไหนกับหลวงพ่อนะครับเพราะว่าปกติแล้วก็จะติดตามหลวงพ่อไป หรือช่วงนี้ก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับเป็นช่วงโควิดอะไรอะไรเขาก็งดหมดทุกอย่าง ก็กิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวกับทางศาสนาก็ ของหลวงพ่อก็จะโดนงดไปด้วยก็เลยช่วงนี้จะอยู่วัดก็ถ้าไม่มีการพัฒนาวัด ทำนู่นทำนี่ทำความสะอาดอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่มีงานอะไรต่อไปนี้ ก็จะอยู่เฉยๆก็ไม่มีอะไรมีใครมีอะไรก็ทำไปตามหน้าที่ของแต่ละบุคคล นะครับแล้วก็ส่วนตัวของเด็กวัดเองนั้นก็ ช่วยปัดกวาดทำความสะอาดหรือเตรียมน้ำเพื่อที่จะ ให้พระคุณเจ้าและสามเณรได้ทำวัดเย็นนะครับก็ ไม่มีอะไรวันนี้ก็ขอจบแค่นี้เนาะในตามติดชีวิตเด็กวัดนะครับโอเค